บางอย่างไม่ได้มาฟรีค่ะ ทุกอย่างต้องเหนื่อยหมด มันต้องเริ่มจากศูนย์ คนเรามันต้องดิ้นรนแล้วก็หาความรู้ตลอด คุณจับจุดมาแล้วคุณจะรวยเลย ไม่มี ถ้าเรามองจุดเล็กๆแค่นั้น แล้วเรามองว่ามันคือปัญหา แล้วเรามองข้ามผ่านอ่ะ มันจะกลายเป็นว่ามันคือปัญหาจุดเล็กๆ ชื่อพี่หวานค่ะ พี่หวานมาก
พี่หวานอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
ตอนนี้อายุ 37 ปี 38 ปีนี้ค่ะ
อันนี้คือร้านของพี่หวานเองใช่ไหมคะชื่อร้านอะไร
ใช่ร้านของพี่หวานแล้วก็กับแฟนพี่หวาน
อ่า
ตอนนั้นพี่ทำ sous chef ค่ะ อยู่หลังเมเจอร์เอกมัยอาหารอิตาเลียนนะคะ พี่ทำงานอยู่ตรงนั้นอยู่ประมาณ 6 ปีถึง 7 ปี พี่ก็ย้ายไปศาลาแดงเป็นร้านอาหารลาตินใช่ค่ะ พอพี่จะขึ้นมาเป็นเชฟ ใหญ่ทีนี้พี่ก็เลยออกกับเขา คิดว่าเรามาเปิดเองดีกว่า เพราะว่าเราทำให้เขาได้หมดแล้วอะมันคงจะอิ่มตัวด้วยมั้งคะ เพราะว่าพี่ก็ทำคอร์สทำเอกสารให้เขาด้วย เราทำบาริสต้า เราทำ service พี่ไป test wine tasting พี่ทำทุกอย่างเลยนะ พี่ขอเขาทำเพราะว่าทุกอย่างมันมีความรู้ พอโอกาสเรามีเราก็ขอเขาทำจะได้มีประสบการณ์ คือทำอาหารหลายๆเชื้อชาติ แล้วก็พอเราทำเสร็จเราก็จะภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำมา มันเป็นอะไรที่ต่อยอดเราได้ ปกติเราอยู่แต่ครัวร้อนอาหารคาว แต่ไม่เคยทำเบเกอรี่ พอเราออกจากงานมาเรามาขายเบเกอรี่ช่วงแรก ขายดีแล้วก็ประสบความสำเร็จแต่จริงๆอ่ะคนอื่นอ่ะเขาอยากก้าวกระโดดไปเยอะๆเยอะๆแต่สำหรับพี่อ่ะพี่อยากได้แค่เลี้ยงดูครอบครัว เลี้ยงดูลูกเพื่อที่เขาจะได้มีอนาคตต่อไป บางอย่างไม่ได้มาฟรีค่ะ ทุกอย่างต้องเหนื่อยหมด มันต้องเริ่มจากศูนย์ ต้องเริ่มจากอะไรทุกอย่าง มันไม่ได้มีแบบว่า คุณจับจุดมาแล้วคุณจะรวยเลย หรือมีตังเลย ไม่มี เพราะว่าคนเรามันต้องดิ้นรนแล้วก็หาความรู้ตลอด เราก็จะได้รู้ เราก็จะได้มาแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องย่อท้อกับอุปสรรคอะถ้าเรามองจุดเล็กๆแค่นั้น แล้วเรามองว่ามันคือปัญหา แล้วเราก็เอามาเก็บไว้ในนี้แล้วเราก็พยายามคิดตลอดว่าเอ้ยนี่มันอย่างนี้ไอ้นี้ยังไง อันนี้ทำยังไง อันนี้ยังไง ปล่อยวางไว้ก่อน แล้วเรามองข้ามผ่านอ่ะ มันจะกลายเป็นว่ามันคือปัญหาจุดเล็กๆ แล้วเราไปทำอย่างอื่นดีกว่า